รูปปจอดนี <S <S ่อ้ยฟอดมาเลยจอดมองอะไติดกล้องไว้ติดสเต๊กขึ้นดูตีดนะไมใช่การใช่เนี่ยมาบอกในการใช่จะมีไผ่กับซีฟไหมบอนะมีไผ่กับซีฟลตวตวงตัตัตัวตัยังอตเนียยัาิดรท เขาปลาด้วยบอกเดินหน้าก็ได้ลูกข้างนี้เป็นปลาด้วยเป็นปลาบอกเขาปลาที่จะเขานาไปที่เขาปลาด้วยจะเขากางนา งานปบ่ลูกข้างหลังง่ายกว่าข้างหลังปลาปลาปะา่อปลาปะต่อปลาอยู่ข้าวได้มั้ยมันยังข้าเนาแห้ไก่ไก่เนีหยอา

เ้าไปล,ลย,ลลยต่อเลยขอบคุณเลยขอถ่ายเลยครับมีเวลานิดหน่อยครับต้องเข้าไปไหว้พระครับวันนี้ตุ้งสนะิบห้านะไหว้พระีมาลอยได้แนะครับ โอ้ผมเมื่อเดียวผมผมไมได้ได้ให้ให้อนคันึครับนึนี่ได้แล้ไปพีพี่าอู๋ยิงไปไหนไปไปเลยไปไปไปพี่ไปเออด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยด้านหน้ามันถึงเดินง่ายไงด้านหลังเดินยากด้านหน้าสะดวกกว่า พี่นี่เอาก็เลยแรู้เรามาแล้วอะลูกไปอะรครัอาลูกไปขอดูมันดีมขอดูมันเถื่อนไม่ได้ขอคุณนิงนะครับขอแตงลูกแปิ้นึงค ขอบคุณครับจ้าขออชถ่่่ายยรูปหนคะไม่ว่างจ้ะตอนนี้เป็นที่ฆ่าอยู่จ้ะเพราะกระจายครับขอถ่ายรูปหน่อยครับไม่ว่างครับตอนนี้เป็นที่ฆ่าลูกอยู่รูปเดียวครูปเดับไม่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 ได้จ้ะนิดเดียวครับนิดเดียวใช้เวลานิดเดียวครับเอา เอาที่จะพี่หน้าพิธีเลยก็ได้หน้าพิธีเลยพี่บุกหนพิธีเลย พี่เดินลงมาเลยไหวพระถ้าเปิดสังกะสีได้บ่ลไรเปิดฟังนี่ก็ได้ฝันนี้ใกล้กว่าไหนตรงนี่ฝังนี้ลูกรอดบ่ะรอดบินบ่สังกะสีได้ไหมไม่โดนจะได้ยังจุกบุบอ่โอ้ยเจ้าโปรซอยก็ถือเลยเบิ่งแน่จะมาโูรซอยแม่เป็นแฉถือเลยนาหนะเออถือมาหน่อยๆถือแน่โอ้ยมุ้ยลำใจเลย มาหนมีทางเล้บ่ไเบเาแล้ล่ยเล่ยเล่ยๆไปมีอะไรดีนี่พอก็ลูกเจอกันแล้วเมื่อกี้ดวันนี้ม่ยกคว่างใ่นเลย nó nói ha, mấy cái vật miêu khu bảo mốc thời gian này, sơn si lăng,

อาเอาทอาอะครัไรกันน่ะยูเสื้อกอดนหัวอยู่ตอนนี้เฮอมใครอยู่มหอมแก้มมจับจับยอแห้งแล้วพูดนะบเราจะไหว้พากันเนาะนะครับจะจะไหว้พากัประชุมเล็ก อเสียงเสียงผูดเลยกเจียวเจ้าเจียวเจ้าเท่หะเอามาแต่ใสคนนีิมาแต่ใส่หนิะมาแต่ใสนห่หายไปารมือมันบูดหมอกมากุศานมันลดมาแต่บ้านโอ้ยหนีท่อไอ้เจ๊เ้ยังไม่เท่ากันเลยดูแคหนึง Ừ. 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 Nhưng mà giống chiều to cả người ta đi làm nó ta mới kiểu coi cảnh như nó.